สุดยอดจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนและนี่ถือว่านะครับเป็นเพียงแค่ขบวนของแต่ละสีนะครับแน่นอนว่าความไปของเรานะครับกับการแข่งขันกีฬาถึงสิบประเภทที่จะให้ทุกสีทุกทีมนะครับมาร่วมกันชิงเหรียญทองกันแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างแน่นอนว่าอีกสักครู่หนึ่ง มาแล้วนะครับสีแรกของเรากับสีฟ้า เอาขอเสียงสไมลี่หน่อยแล้ว เอาละครับทุกคนไปต่อกันที่สีต่อมาดีกว่าขบวนของสีแดง โอ้สีแดงนะครับนี่เลยนะครับ มีนำขบวนด้วยป้ายสีนะครับพร้อมกับโอ้โหกองเชียร์ของเราหนาแน่นมากๆเลยนะครับสีแดง นี่เขาบอกว่าตัวจี๊ดเลยนะสีเขียวเนี่ย อ้าวต้อนรับสีเขียวเข้าสู่สนามการแข่งขันของเรานะครับ เอาละครับและตอนนี้เราก็ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับกับ GRANDsportsday เอาขอเสียงทุกสีหน่อย เอาละครับทุกสีครับและตอนนี้ ผมขอเชิญทุกสีประจำ